สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์ของพระอาจารย์เด่นดวงติสโลวัดน้อยสามัคคีอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พระอาจารย์เด่นดวงติสโลท่านนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์หนุ่มนะครับผมที่ศึกษาสรรพวิชา พุทธเวทนะครับผมมาจาก อาจารย์ทั้งที่เป็นพระแล้วก็เป็นฆราวาสมากมายนะครับผมจนในภายหลังนะครับผมท่านได้ลาสิกขาเพื่อทดสอบวิชานะครับผมแล้วก็กลับมาอุปสมบทอีกครั้งนะครับผมโดยการอุปถัมภ์ของพระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบงนะครับผมในปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ทำนุบำรุงพระศาสนาโดย มา ประจำอยู่ที่ วัดน้อยสามัคคีอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็ได้พัฒนาวัด เสนาสนะต่างๆนะครับผมจนเจริญ ขึ้นด้วยสรรพวิชาที่พระอาจารย์เด่นดวงได้ ร่ำเรียนมานะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของ ที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญหล่อของพระอาจารย์เด่นดวงนะครับผมในรุ่นโภคทรัพย์นะครับที่ ด้านหนึ่งนะครับผมจะเป็นรูป พระแม่นางกวักนะครับผมส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรูปของพระแม่ธรณีนะครับผม สองพระแม่ผู้เมตตาต่อ มนุษย์โลกนะครับ นี่ฮะ เหรียญก็จะเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับผมน่าจะประมาณสัก สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะครับผมอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมเหรียญก็จะเป็นลักษณะของเหรียญหล่อนะครับผมนี่ฮะตามที่กราบเรียนนะครับผมเป็นรูปของ พระแม่นางกวักด้านหน้านะครับผมแล้วก็ด้านล่างเขียนเป็นชื่อรุ่นเหรียญว่าโภคทรัพย์นะครับผมแล้วก็ลายล้อมด้วยอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับผมตามสายวิชาที่พระอาจารย์เด่นดวงได้ ร่ำเรียนมานะครับผม แล้วก็ถ้าเหรียญไหนที่ได้รับเมตตาจากพระอาจารย์นะครับผมก็จะมีการลงอักขระเลขยันต์เพิ่มเติมให้นะครับผมเป็นยันต์เกี่ยวกับด้านโภคทรัพย์แล้วก็โชคลาภโดยตรงเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าเหรียญนี่เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเวลาพระอาจารย์เมตตาลง เหล็กจานให้นะครับผมตัวอักขระลายจานนี่เรียกได้ว่า ชัดเจนนะครับผมมีเส้นสายที่ บ่งบอกถึงสภาวะจิตที่ ค่อนข้างที่จะแน่วแน่นะครับผมคงเส้นคงวานะครับผมดู ลายจานการขีดเขียนนี่เรียกได้ว่า ถ้าเป็นภาษาพูดก็ชัดถ้อยชัดคำนะครับผมเพราะว่าอักขระเลขยันต์แต่ละตัวนี่ไม่มั่วนะครับผมแยกแยะออกได้ชัดเจนถ้าใครเรียน อักขระอักษรธรรมเลขยันต์ต่างๆมานามาจะเรียกได้ว่าเห็นตัวอักษรธรรมของท่านแล้วท่านลงได้อย่าง ชัดเจนนะครับผมถ้าเป็นลายมือทั่วๆไปก็ถือได้ว่าเป็น หวัดแกมบรรจงที่ค่อนข้างที่สวยงามนะครับผมบ่งบอกถึง วิชาความรู้ความแม่นยำในการลงอักขระเลขยันต์ของพระอาจารย์นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งที่เป็นหลังพระแม่ธรณีนะครับผมนี่ฮะก็จะมียันเกี่ยวกับเรื่องของ เมตตาคุ้มครองต่างๆนะครับผมเป็น อีกด้านหนึ่งจะเป็นเมตตาโภคทรัพย์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอักขระลายยันต์แบบ ครอบจักรวาลนะครับมีหัวใจพระตะพระเจ้าห้าพระองค์หัวใจธาตุสี่ต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะเขียนใต้ตัว องค์ ของพระแม่ธรณีนะครับผมมีอักขระลายยันต์แล้วก็เขียนเป็นชื่อวัดน้อย สามัคคีนะครับผม ดูพระอาจารย์ลงยันต์สิครับ นี่เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับผม ตัว เหล็กจานที่ลงนี่ถือได้ว่ามีความละเอียดละออเลยทีเดียวนะครับผม ในด้านประวัติของ พระอาจารย์เด่นดวงเนี่ยครับผมมีความมีความชัดเจนนะครับผม ว่าพระอาจารย์ มีการร่ำเรียนนะครับผมทั้งด้านทาง โลกแล้วก็ทางธรรมนะครับผมทั้ง ด้าน วิทยาคมตลอดจนถึงในเรื่องของ การศึกษาอภิธรรมต่างๆนะครับผม คร่าวๆนี้เท่าที่ทราบนะครับผมท่านเคยได้ ในการ อุปสมบทบรรพชาปีแรกๆนะครับผมท่านก็ได้ศึกษาพระอภิธรรมนะครับผมจากมูลนิธิแนบ มหาธีรานนท์นะครับผมอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้านะครับจนได้นักธรรมโทนะครับผมแล้วก็ด้วยความมีความสนใจในการศึกษาสรรพวิชาต่างๆนะครับผมท่านก็ได้เรียน ที่อำเภอทวัดบุรีนะครับผมกับอาจารย์คำมีราช่องนะครับผมหรือที่ รู้จักกันโดยทั่วไปว่าพระอาจารย์แก้วนะครับ วิชาที่เรียนก็จะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของแคล้วคลาดคงกระพันมหาเสน่ห์นะครับผมเรียนกับพระอาจารย์แก้วได้สองปีท่านพระอาจารย์แก้วก็ได้ แนะนำให้ไปเรียนกับ คุณพ่อคำมาหงสานะครับผมก็เรียนกับพ่อคำมานะครับผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับผมจนกระทั่ง พ่อคำมาหงทองนี้ท่านได้เสียชีวิตนะครับผมวิชาที่เรียนกับพ่อคำมา ตั้งแต่ ก็มีตั้งแต่การเขียนยันเป่าเสกคาถาอาคมต่างๆครับผมนอกจากนั้นก็ยังได้เรียน วิชา จากพ่อทองแดงเสมาพักนะครับผมแล้วก็ได้ไปเรียนทางฝั่งสปป.ลาวนะครับผมเรียนกับพ่อใหญ่คำตันที่แขวงบริคำไซภูเขาควายนะครับผม นี่ฮะ ในปัจจุบันนี้ เสนาสนะต่างๆนะครับผมก็ได้รับการพัฒนานะครับผมวัด น้อยสามัคคีอำเภอเสลภูมิก็เจริญขึ้นมาตามลำดับนะครับผมโดยวิชาความรู้ที่ พระอาจารย์เด่นดวงได้เรียนมานะครับผมก็ถือได้ว่า สร้างคุณูปการเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเป็นอย่างมากนะครับผมวัตถุมงคลที่ลูกศิษย์ลูกหาไปขออนุญาตจัดสร้างนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ในด้านต่างๆมากมายนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ ศึกษาร่วมกันนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมีความสนใจเกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆของพระอาจารย์เด่นดวงก็สามารถย้อนดูได้ในคลิปเก่าๆที่ผมได้เคยทำไว้นะครับผมหรือ อนาคตต่อไปถ้ามีวัตถุมงคลรุ่นไหนของพระอาจารย์ก็นำมาเสนอเพื่อที่จะเผยแพร่กิตติคุณพระอาจารย์ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ